ท่านผู้แทนหัวหน้าของพมจ สาธารณสุข
ภาพ เย็นแล้วจะมองเห็น ไม่เป็นไร
ปฏิบัติราชการเนื่องในโอกาส ในกิจกรรมนี้ครับ
ค่ะและ
ท่านอำเภอแหลมและท่านพอ
แล้วก็น้องๆของ
2,672 คนแบ่งเป็นชาย 1,152 คน
อ๋อมันเป็นบันไดขึ้น ไม่เมื่อกี้มันใครนอน มีญาติพี่น้องกี่คน แสดงว่า
ลูกก็เล็กมีแบบ
ใช่ก็ตาม
ไม่หลับจะได้
มือนิ่มๆแม่ก็นิ่ม
อำเภอบ้านแหลม
นี่ผอโรงพยาบาล
ผอโรงพยาบาลค่ะ
มาถ่ายด้วยกันดิ ดีใจฮะ
คนมาเยอะ ยิ้มหน่อยยิ้ม
มาด้วยกันยายมาด้วยกัน
เอามาเชิญพี่เลี้ยงหน่อย
พี่เลี้ยงอยู่ไหน
มา
อะไร
ดีใจ
สนุกเขาดีใจดีใจ
ดีใจนานมา
แต่ว่าบาลีมันตื่นได้ยิ้มเนี่ยยิ้มอย่างเดียวเลย
หัวแกตกกระได
มีบ้านนั่น101มีข้าวกับลูกไปลูกชายดูแม่เราอายุยืนเท่าก็ดีนะบ้านที่100 ปีส่งไปให้ลูกชายดู
ไม่มีตังค์ กินข้าวไม่มีตังค์วันนี้จะให้นำเภอเลี้ยง